Kick.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมวันนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับณตอนนี้เวลานี้นะครับ มาดูต้นไผ่ที่ จ๊ะเอ๋ปลูกไว้นะครับ นี่ก็หลายปีแล้วเกือบ20 ปีแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับ ใช้ลำก็ได้นะครับ แล้วก็ออกหน่อกินหน่ออร่อยมากครับ ก็เป็น ร่มดีนะครับ เป็นร่มเงาได้นะครับ ร่มรื่น นี่ครับก็ปลูกเป็นแนวยาวเลยนะครับ หลายกอนะครับ ยาวไปถึงท้ายไร่ครับ รวมๆแล้วก็ประมาณ15 กอครับ อันนี้เป็นไผ่ลวกนะครับที่ปลูกไว้ครับ ชุดนี้ก็ประมาณ20 กว่าปีแล้วครับ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เลยนะครับ ฤดูฝนจะออกหน่อนะครับ ให้เก็บกินตลอดนะครับ ไปอยู่มหาสารคามมาก็16 ปีครับ ประมาณ16 ปีครับ ก็กลับมานะครับ ต้นไผ่ก็สูงใหญ่ ผมก็ มาอยู่ลพบุรีตอนนี้ก็4 ปีแล้วครับ จะเข้า5 ปีนะครับ ปีหน้า ก็เลยเอานี่แหละครับ ต้นเนี้ยครับที่เห็นนี่คือเป็นไผ่กิมซุงครับ ไผ่กิมซุง อยากจะปลูก เห็นเขาปลูกกันนะครับ นี่ก็เป็นการปลูกครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ว่าปลูกประมาณปีกว่าครับ ก็จะมีหน่อครับ ออกมาประมาณ5หน่อแล้วนะครับ นี่คือหน่อใหม่ครับ หน่อใหม่นี่เป็นหน่อที่5ครับ เพิ่งเริ่มปลูกประมาณปีหนึ่งนะครับ ก็น่าจะ นี่ครับ ใหญ่สุดได้ประมาณนี้นะครับ ดูจากกิ่งพันธุ์แล้วกันครับ <laughs> กิ่งพันธุ์นี้คือต้นตอครับนิดเดียวนะครับ ประมาณนิ้วก้อยจ๊ะเอ๋นะครับ แล้วก็เป็นตอที่2นะครับ นี่ตอที่2ครับ นี่นะครับ ตอที่2นี่ตอที่3ตอที่4และกำลังออกหน่ออยู่นี่คือเป็น ครับหน่อที่5แล้วครับ นี่ครับหน่อที่5ท่านผู้ชมเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านมีข้อมูลแนะนำได้นะครับผม ผมก็ทดลองปลูกนะครับปกติก็ปลูกทิ้งไปเลยนะครับ เหมือนไผ่ต่างๆที่ปลูกไว้นะครับ20 กว่าปีก็ปลูกทิ้งไว้เลยครับ ก็ได้ขายลำอยู่นะครับบางทีก็เขาก็มาซื้อลำ เขามาตัดเองด้วยครับ น้องโจ้คนที่ให้กิ่งพันธุ์มาปลูกก็บอกว่าให้เอาไว้แค่ประมาณ5ต้นนะครับผม แล้วก็รดน้ำไว้นะครับ ได้กินตลอดปีครับ นี่ครับเอามาทีหลังต้นนี้ปลูกทีหลังครับ ประมาณครึ่งปีครับเพิ่งปลูกเมื่อตอนที่ฝนตกเนี่ยครับช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าหน้าหนาวครับ นี่ก็ประมาณครึ่งปีครับ ก็ยังไม่มีวิธีการดูแลนะครับ ฟังคร่าวๆมาจากน้องก็คือบอกว่ามันปลูกง่ายครับผม ครับมูลดินไว้ให้สักหน่อยครับผมรดน้ำไว้ออกหน่อทั้งปีครับ เอาขี้วัวใส่ครับ นิดหน่อยครับ ไม่ได้ใช้อะไรมากมายแบบปลอดสารเลยครับ อันนี้เป็นไผ่ลวกครับ ลำสวยมาก นี่ผมปลูกไว้ประมาณเกือบ20 ปีครับกอนี้นะครับ ลำใช้ประโยชน์ได้นะครับ แล้วก็หน่ออร่อยมากนะครับกอนี้ครับ มีอยู่กอเดียวครับผม ปีที่แล้วนะครับ ทดลองเอาน้ำลดไว้นะครับ ก็ออกหน่อให้กินอยู่นะครับผม แต่ก็ออก ไม่มากเท่าฤดูฝนนะครับ แต่ก็ยังออกให้กินได้นะครับผม ก็สามารถปลูกรดน้ำกินได้ครับ รดน้ำไว้นะครับ กินหน่อได้ในช่วงฤดูแล้งนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่กดติดตามรับชมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ ทุกๆท่านขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีความสุขสมปรารถนาทุกท่านนะครับ ท่านใดมี ความรู้ยังไงก็ครับสามารถแบ่งปันนะครับ ใต้คลิปนะครับ วิธีการปลูกไผ่กิมซุงนะครับ ก็จ๊ะเอ๋ปลูกอย่างนี้โอเคไหมนะครับผม ก็ ขอบคุณมากๆครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
Kick.